รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุร้อยปี โปรดรับชมเพื่อความสุขและความบันเทิง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็พามาไหว้พระกันที่วัดหลวงพ่ออี อำเภอสัตหีบนะฮะ เป็นวัดดังของอำเภอสัตหีบนะครับ พอไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะฮะ ชื่อดังที่ตลาดสัตหีบนะครับผม โอเคครับ ไปกันครับผม <laughs> มีเสียงเด็กน้อยร้องเพลงด้วยนะฮะ จากหนังเรื่องดังของเกาหลีนะครับ ก็ช่วงนี้ฮะก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ ก็เขาก็งดกราบนะฮะ ก็เลยต้องสาธุเอานะครับ <laughs> ใครที่ชอบทำบุญก็เชิญได้นะฮะ ที่วัดหลวงพ่ออีนะฮะ อยู่ใกล้ทะเลเลย ทำบุญทำทานถวายสังฆทานกันได้นะครับ
อยู่ที่นี่ก็วัดหลวงพ่ออี ปิดเปิดแล้วที่ไหนครับตอนนี้
ไปร้าน คอบอลครับร้านก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวคอบอล
ร้านดังของสัตหีบ
อ่า
ร้านดังเลยเหรอ ใช่อร่อยที่สุดแล้วในสัตหีบก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่า รับประกันโดย
ผมเองเนี่ย
ผมเอง
ถ้าไม่อร่อยก็
ก็มาชิมเอาเองแล้วกัน
ไปทางไหน ตรงไปเรื่อย
โดนโดนเทตกกันหมดเลย อ๋อ ใกล้ถึงแล้วฮะ บรรยากาศในตลาดสัตหีบบ้านเรา
วันก่อนจะมากินข้าวน่องไก่หมด
น้องไก่หมด
ใช่ วันก่อน ไม่ลงเลย
ข้ามถนนก็ระวังรถด้วยนะครับ ถึงแล้วร้าน คอบอล
นั่งไหนครับ
เออไหนเดียว
พี่จะนั่งไหน
หาโต๊ะสองคนตรงนี้ไหมตรงนี้ก็ได้ เออข้างในตอนนี้ก็ มาถึงแล้วร้านคอบอล อยู่ในตลาดสัตหีบนะกลางตลาดเลย ถ้า เขาจะเรียกว่าตลาดโต้รุ่งนะ
มีแหละ น้ำหวาน
เดี๋ยวเราดู บรรยากาศร้านนะ คนก็ อันนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วคนก็เริ่มเยอะ
เดี๋ยวรอถ่ายอินเสิร์ตอาหารดีกว่า
ระหว่างรอเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆพี่ท็อปนะฮะ
รับประกันโดยพี่
เดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่าจะอร่อยไหม
ดูราคาดูราคา
เดี๋ยวเมื่อวานเราเราไปร้านอะไรนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ห้อยขา
ห้อยขาขาลอยก๋วยเตี๋ยวขาลอย
อ่า เป็นราคาที่แบบว่าเข็มขัดสั้นมากคาดไม่ถึง <laughs> เดากันไปสุดก็ไม่ถูกทีเมื่อวานเดาว่าราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าเกือบสามสิบบาทครับ
อ่าราคาจริงราคาจริง
ก็ โหห้าสิบครับผม
อ่า
เดี๋ยวดู
ขายกูแบบกูไม่ได้กำไร
ร้านนี้ยี่สิบห้าบาทรอดูปริมาณร้านนี้นะครับ
อ่า โอเค ดูหน้าตาหน่อย
นี้ยี่สิบยี่สิบห้าบาท
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ข้าวน่องไก่ครับ
ข้าวน่องไก่ ว้าวมีปลาด้วย อันนี้ หมูน้ำตกนะ ที่น่ากินจังเลย
อ้าว
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ห้าบาท
ถ้วยนี้ เท่ากับเมื่อวานไหมครับ
ถือว่าใกล้เคียงเลยนะ
อันนี้แบบว่าอร่อยไม่ต้องปรุงไหม ใช่ไหม
ปรุงให้ปรุง
ปรุงเหรออ่า นี่ชิมก่อนปรุงหรือปรุงก่อนชิม
กำลังจะชิมก่อนครับ
อ่าชิมก่อนนะ
ทำไมผมสั่งเส้นเล็กเรียกมาม่าด้วย
แถมไงแถมมาม่าหนึ่งเส้น เป็นไงรสชาติ เทียบกับเมื่อวาน
ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ครับ
ก็เข้ามาเผื่อเราปรุงหรือเปล่า
อืมค่อนข้างจางนิดนึง
จางนิดนึงนะ นี่มาอีกแล้ว อันนี้คืออะไร
อ่าตีนไก่ตุ๋นครับผม
ตุ๋นอะไรตุ๋นยาจีนไหม
ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องชิมดู
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับถ้าสั่งพิเศษน่าจะได้สองน่อง
อ๋อ
พิเศษเพิ่มเท่าไหร่พี่
ไม่รู้ต้องถามเขาลืม
พิเศษสามสิบหรือเปล่าเฮ้ย
แต่ปกติเคยเคย
ถ้าพิเศษสามสิบก็น่าซื้อ
อืมก็น่า ไม่น่าใช่น่าจะพิเศษประมาณ
เหมือนเคยสั่งพิเศษอยู่นะเอาป่ะ
สามห้า
<laughs> เหรอ
บาทสอง
สามห้าได้อยู่
จะจำราคาไม่ได้
โอเคครับ กินได้แล้วครับผม
อ่าโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับผม
ครับผม
เจอกันตอนออกจากร้านนะครับผม
ครับผม
See you. ตอนนี้เราอยู่ในหน้าร้านขายแว่นนะครับ สนใจซื้อแว่นไหมครับ
อ่า ตอนนี้ก็จะกลับไปที่รถนะฮะ หลังจากกินอิ่มแล้ว ร้านอะไรนะคอบอล
ใช่